การพัฒนากฎหมายของประเทศไทยต้องสอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของสังคม เศรษฐกิจ การเมือง นำความเป็นธรรมและความเสมอภาคมาสู่สังคม คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายหรือคปก.จึงได้ก่อตั้งขึ้น ตามรัฐธรรมนูญ 2550 แนวนโยบายแห่งรัฐ ว่าด้วยกฎหมายและการยุติธรรม มาตรา 81 วงเล็บ 3 โดยจัดให้มีกฎหมายเพื่อจัดตั้งองค์กรเพื่อการปฏิรูปกฎหมายที่ดำเนินการเป็นอิสระ ทำหน้าที่ในการปรับปรุงและพัฒนากฎหมายของประเทศ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการปฏิรูปกฎหมายกับคปก.ครับก็กลับมาพบกันเช่นเดิมนะครับโดยสำนักงานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายครับก็เป็นผู้ที่นำเสนอโดยการหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันของท่านรองประธานท่านกรรมการปฏิรูปกฎหมายมานำเสนอนะครับในประเด็นต่างๆที่น่าสนใจ วันนี้สิ่งที่เราจะคุยกันในรายการโดยผมยศพรพยุงสุวรรณรับหน้าที่ในการดำเนินรายการก็ต่อเนื่องจากเมื่อครั้งที่แล้วนะครับที่ท่านอาจารย์สุนีชัยรสท่านรองประธานกรรมการปฏิรูปกฎหมายท่านได้มาพูดถึง2ปีของคปก. 2ปีที่ผ่านไปนะครับจะครบ2ปีในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับแล้วก็จะมีงานใหญ่ที่โรงแรมรามาการ์เด้นซึ่งเป็นการจัดงานเนื่องในโอกาสครบรอบ2ปีคปก.นะครับในวันที่15พฤษภาคมที่กำลังจะมาถึงนี้ครับ เมื่อเรามอง2ปีในอดีตเราก็ต้องย่อมมามอง2ปีจากนี้ไปที่ ทั้งประธานรองประธานแล้วก็กรรมการจะหมดวาระครบวาระก็นับเป็นสิ่งที่ต้องมาทบทวนนะครับว่าเราจะเร่งหรือดำเนินการอย่างไรก่อนที่คณะกรรมการชุดนี้จะหมดวาระไป วันนี้ก็จะมาดูถึงความท้าทายในการปฏิรูปกฎหมายในอนาคตนะครับแล้วก็รวมไปถึงแนวทางการปฏิรูปกฎหมายของคปก.ในอีก2ปีต่อจากนี้ไปที่สำคัญคือเพื่อขจัดในส่วนของความเหลื่อมล้ำสร้างความเป็นธรรมและความเสมอภาคในสังคมนะครับต้อนรับท่านรองประธานกรรมการปฏิรูปกฎหมายท่านอาจารย์สุนีชัยรสวันนี้มาร่วมรายการกับเราเช่นเดิมครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับเริ่ม เห็นภาพเราว่า2ปีที่ผ่านมาได้ทำอะไรไปบ้างปัญหาและอุปสรรคอย่างหนึ่งที่พบ ก็คือเรื่องทำงานกันอย่างเข้มข้นในการผลักดันร่างกฎหมายแต่ก็อาจจะตกไปหรือว่าถ้าไม่ตรงกับรัฐบาลอันนี้ก็ย่อมจะไม่ได้รับการพิจารณาที่เราจะว่ากันตรงนี้ไม่ท้อใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ไม่ถอยด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมามองครับอาจารย์ว่าการปฏิรูปกฎหมายนับจากนี้ไปก้าวต่อไปเป็นสิ่งที่ท้าทายไหมครับอาจารย์ครับตรงนี้
ก็ เราอาจจะต้องพูด เป็นสองส่วน คือคณะกรรมการ 11 คนซึ่งมีเต็มเวลา
ครับ
6 คน ไม่เต็มเวลา 5 คนเนี่ยแท้ที่จริงหมดวาระไปไม่ใช่เรื่องแปลก เนื่องจากว่าเรายังมีสำนักงานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมาย
ครับ
ซึ่งก็คือเป็นยุทธศาสตร์สำคัญอันหนึ่งว่าเราก็ต้องสร้างให้สำนักงานเนี่ยยืนต่อแล้วก็พัฒนาบุคลากรเนี่ยให้สามารถเดินงานแล้วก็รองรับต่อคณะกรรมการชุดใหม่ อันนี้ก็เป็นยุทธศาสตร์สำคัญอันหนึ่งที่ท้าทายว่าเราจะต้องสานต่อแล้วก็สร้างบุคลากรเหล่านี้สองก็คืองานของเครือข่ายซึ่งจะอยู่ในส่วนของสำนักงานด้วย
ครับ
เพราะว่าอย่างที่เราพูดกันมาตลอดว่ากฎหมายเนี่ยเป็นเพียงเครื่องมือหนึ่ง แท้ที่จริงแล้วการปฏิรูปกฎหมายเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราจะสร้างความตระหนักของสังคม เราจะสร้างความเข้มแข็งของภาคประชาชนคำว่าประชาชนนี้ก็หมายถึงรวมทุกหลาย ๆ ส่วนด้วยเนี่ยนะคะ
อืม
อย่างไร เพราะเรารู้กันอยู่ว่าปฏิรูปกฎหมายเนี่ยมันมีทั้ง ทัศนคติมีทั้งเรื่องปัญหาการบังคับใช้
ครับ
แล้วก็รวมทั้งกลไกของสภาต้องเรียนตรงๆว่ารัฐสภาเนี่ยยังออกกฎหมายล่าช้ามาก
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยจึงยุทธศาสตร์หลักของความท้าทายนี่คือประชาชนตื่นตัวประชาชนเข้มแข็งประชาชนทำงานร่วมมือกันเป็นเครือข่ายในขณะเดียวกันเราก็พัฒนาองค์ความรู้ที่สำคัญเราหวังว่าข้อเสนอใดๆก็ตามที่มีความชอบธรรมเนี่ยในอนาคตมันจะต้องผ่านไปสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลง
อืมอืม อืมอืม
อันนี้ก็เป็นความท้าทายหลัก
ครับ
ท้าทายอันที่สองเนี่ยต้องเคาะไว้ก่อนเช่นจะทำอย่างไรให้รัฐสภาเนี่ยพิจารณากฎหมายให้เร็วแล้วก็รับฟังความเห็นประชาชนมากๆอันนี้ก็เป็นเรื่องท้าทาย
ครับ
ที่เราอาจจะ
ครับ
ทำอะไรไม่ได้เต็มที่นักแต่ก็ต้องผลักดันเพราะเราอย่างที่เรียนนะคะถ้าข้อเสนอเราชอบทำสังคมเห็นด้วยเราก็เชื่อมั่นว่ารัฐสภาก็จะสนับสนุนการปฏิรูปเหล่านั้น
อืมอืมครับนั่นคือความท้าทายสองเรื่องที่อาจารย์มองว่า2
ค่ะ
ปีที่เหลือนี้จะต้อง ทำขึ้นมาให้ได้ใช่ไหมครับอาจารย์นะครับเพราะฉะนั้นนอกจากความท้าทายที่ว่านี้แล้วแนวทางต่อไปเราพอทราบแนวทางการดำเนินงานใน2
ค่ะ ค่ะ
ปีที่ผ่านมาครับอาจารย์แต่ว่าในระยะเวลาที่เหลืออีก2 ปีกระบวนการต่างๆหรือว่าแนวทางในการปฏิรูปกฎหมายจากนี้ไปจะไปในทิศทางไหนครับอาจารย์
ก็ถ้าพูดกันตรงไปตรงมาก็คือเรายังเดินบนยุทธศาสตร์เดิมที่วางเอาไว้เพราะถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่มีผลกระทบแล้วก็เกี่ยวเนื่องซึ่งกันและกันอย่างกว้างขวาง
ครับ
ถ้าทบทวนเร็วๆก็คืออย่างเช่นที่ดินทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมการกระจายอำนาจและการมีส่วนร่วมของประชาชนกระบวนการยุติธรรมสวัสดิการสังคมทั้งระบบแล้วก็ ความเสมอภาคระหว่างเพศ กฎหมายที่พัฒนาไปสู่การเตรียมรับสถานการณ์อาเซียนยกตัวอย่างนะเป็นยุทธศาสตร์สำคัญที่เราจะต้องเดินต่อคราวนี้ในยุทธศาสตร์เหล่านี้เนี่ยมันก็มี
ครับ
หลายจังหวะ เช่นตอนนี้เราเสนอกฎหมายเป็นกลุ่มๆเข้าไปจากกลุ่มยุทธศาสตร์เหล่านี้นะคะเราวางแผนในเรียบร้อยมา4 ปีเลย
อืม
เพราะฉะนั้น บางกลุ่มเนี่ยก็มีทิศทางชัดเจนแล้วว่าเราจะต้องออกมาเป็นตัวกฎหมาย
ครับ
สำเร็จรูปที่ผ่านทั้งกระบวนการเข้าชื่อหรืออาจจะเป็นที่เราร่างเองขอยกตัวอย่างกลุ่มที่น่าสนใจนะคะว่า หนึ่งก็คือเราจะต้องสร้าง ความ แข็งแรงมั่นคงของกระบวนการกฎหมายเข้าชื่อของภาคประชาชนที่จะต้องมีที่ยืนใน รัฐสภามีที่ยืนในสังคมอันนี้เป็นเรื่องความท้าทายที่เราต้องทำให้ได้แล้วก็ตอนนี้ภาคประชาชนก็ตื่นตัวรณรงค์ร่างกฎหมายเข้าชื่อกันมาเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยไม่ต่ำกว่า
ครับ
30-40 ฉบับ
ครับ
ล่าสุดมาเนี่ย กำลังเข้าสภาไปแล้วสมมติว่า10 กว่าฉบับอยู่ในช่วงขั้นตอนการเตรียมตรวจสอบ รายชื่ออยู่ในช่วงขั้นตอนการศึกษาอันนี้เป็นหลักอันหนึ่งอันที่สองก็คือเราร่างเองตอนนี้ยกตัวอย่างกระจายอำนาจเนี่ยเราบอกว่า คนกำลังพูดเรื่องจังหวัดจัดการตนเองเชียงใหม่มหานครปัตตานีมหานครอำนาจเจริญกลุ่มใหญ่ๆเราคิดว่ารอให้76จังหวัดทำกฎหมายของตัวเองทั้งหมดเนี่ย
ครับ อืมอืม
คงจะช้า
ครับ
แต่สนับสนุนกระบวนการเรียนรู้และทำแต่เรากำลังร่างและเสนอกฎหมายกลางคือกฎหมายว่าด้วยจังหวัดจัดการตนเองที่คิดว่าจังหวัดต่างๆเนี่ยสามารถหยิบไปใช้ได้ หรือกฎหมายสิทธิชุมชนที่เป็นแกนหลักของขั้นสิทธิเสรีภาพของชุมชนเนี่ยก็กำลังร่าง
อืมอืม
อันนี้เราจะทำเป็นตุ๊กตาร่างเลย หรือแม้แต่ร่างกฎหมายของประมวลกฎหมายแรงงาน
ครับ
ซึ่งกฎหมายแรงงานมีเป็น10 ฉบับเนี่ยเราอยากจะเห็นประมวลกฎหมายแรงงานที่มัน ร้อยเรียงออกมาอันนี้เป็นแบบทิศทางที่เราจะร่างเองนะคะคือร่างออกมาโดยผ่านกระบวนการความรู้และการมีส่วนร่วมเหมือนเดิมเนี่ย ตอนนี้เราเสนอไปแล้วคือกฎหมาย ส่งเสริมโอกาสและความเสมอภาคระหว่างเพศที่เสนอค้างกันอยู่แต่ยังไม่ได้เข้าสภา
ครับ
อันนี้ก็เป็นทิศทางกฎหมายเข้าชื่อกลุ่มใหญ่ กฎหมายที่เราคิดว่าเป็นแกนกลางของรัฐธรรมนูญกับแกนกลางของ สิทธิมนุษยชนที่ว่าเนี่ย
อืม
เราจะเสนอเป็นหลักขึ้นไปเคียงคู่แล้วก็ความท้าทายอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า เขาเรียก กระบวนการที่กฎหมายเข้าสภา
ครับ
กฎหมายเข้าสภาเนี่ยทำยังไงที่เราจะ มีการสื่อสารกับสภาให้เร็วขึ้นเช่นตอนนี้เราพยายามจะพัฒนาบุคลากรให้มากขึ้นมีผู้ทรงคุณวุฒิมากมายมาช่วยเรา
ครับ
มาจากทุกภาคส่วนนักวิชาการอาจจะเป็นนักธุรกิจอาจจะเป็นภาคประชาสังคม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นกลุ่มเหล่านี้เนี่ยเราก็หวังว่าเราจะมาช่วยกันนำเสนอกฎหมายที่เข้าสภาเนี่ยเขาเรียกว่าผลักดันให้กฎหมายที่เข้าสภาในนามของรัฐบาลเนี่ยกับรัฐสภากับสสต้องใช้คำนี้ รับฟังความเห็นประชาชนมากขึ้น
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นแกนหลักที่เรากฎหมายเข้าสภามาเรื่อยๆเราก็จะต้องตามให้ทันเสนอดักหน้าทำยังไงให้กรรมาธิการเชิญเราไปพูดคุย
อืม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  ครับ
ทำยังไงให้สสสวเนี่ยได้หยิบเอาความเห็นและข้อเสนอที่เราเสนอไปอย่างตั้งใจเนี่ยไปอภิปราย ซึ่งก็ดีขึ้นมาเป็นลำดับนะคะ
ครับ
เราได้มีโอกาสไปชี้แจงในวุฒิสภาว่าเราทำอะไรมาบ้างก็คิดว่าทำให้เขารู้จักกันมากขึ้นก็คล้ายๆเงี้ยค่ะทิศทางเราต้องยกระดับความร่วมมือในท่ามกลางการทำงานไปด้วย
อืมเหมือนกับว่าสำคัญอย่างหนึ่งคือเราจะทำยังไงให้เข้าไปมีส่วนร่วมมากขึ้นหมายถึงตัวองค์กรเองด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ ก็คือต้องทำงานกับองค์กรเครือข่ายทุกระดับรวมทั้งภาครัฐและ
ครับ
สภา กระทั่งเกิดมีแนวความคิดว่าตอนนี้เราจะต้องเสนอแพ็กเกจสุดท้ายเนี่ย
อืม
คือรัฐบาล
คืออะไรครับ
ควรจะร่างกฎหมายอะไรบ้าง
ครับ
ที่คิดว่าหลังจากทุกกลุ่มเราไปศึกษาแล้ว เราก็เสนอบ้างประชาชนเสนอบ้างแต่เราจะเสนอแพ็คหนึ่งเข้าไปที่รัฐบาลบอกว่า
อืม ครับ
ท่านกรุณาเอาไปอยู่ในแผนนิติบัญญัติของรัฐบาล
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องทำสองก็คือรัฐสภาโดยเฉพาะสสละกันเพราะสวไม่มีหน้าที่เสนอกฎหมายสสเนี่ยเรากำลังคิดว่าจะจับมือยังไงถึงจะทำให้ สภาผู้แทนเนี่ยมีแผนที่จะผลักดันกฎหมายนิติบัญญัติของตัวเองเนี่ยอย่างชัดเจนเช่นริเริ่มที่จะต้อง
ครับ
ถ้าเห็นว่าแนวทางของท่านเองหรือแนวทางของปฏิรูปกฎหมายเนี่ยน่าสนใจจับมือร่วมกันตั้งแต่ต้น อันนี้ก็เป็นความหวังที่เราคิดว่ามันจะเดินไปสู่ระยะยาวที่ดีขึ้น
ครับ
เตรียมกันตั้งแต่เนิ่นๆเลยประมวลกฎหมายแรงงานสภาสนใจไหม สภาเคยสนใจเคยทำแต่ไม่จบเอามาช่วยกันทำต่อดีไหมอันนี้ยกเป็นตัวอย่างนะคะ
ครับ ครับคือเท่าที่ฟังอาจารย์ค่อนข้างเยอะแล้วก็
ค่ะ
มีเวลา2 ปีเนี่ยครับอาจารย์จะสามารถทำได้ทันไหมครับหรือว่าอาจจะต้องจัดลำดับความสำคัญเรื่องไหนเป็นเรื่องเร่งด่วน
นี่เป็นการจัดลำดับความสำคัญมาแล้วระดับหนึ่ง
อ๋อครับ
อย่าลืมว่ากฎหมายที่มีทุกมิติ มีตั้งแต่เรื่องกระจุกกระจิกไปจนถึงระดับใหญ่ ใช่ไหมคะ
ครับ
สองก็คือมีกฎหมายทั้งเก่าทั้งใหม่ทั้งลำดับรองแต่เราเลือกตามกลุ่มยุทธศาสตร์6กลุ่มในแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะรับฟังแล้วก็ทำไปพัฒนาไป เขาเรียกว่าอะไร หาจุดร่วมแล้วก็ขับเคลื่อนในแต่ละกลุ่มเพราะฉะนั้นคปก.ไม่ได้ทำตามลำพัง
ครับ
ก็จะต้องอาศัยองค์กรเครือข่ายจำนวนมากผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนมากที่เข้ามาช่วยรวมทั้งมามีกระบวนการศึกษาที่เพิ่มเติมนะคะคือถ้าพูดอย่างนี้เนี่ย
อืมอืม
เราคงไม่สามารถมีสิทธิ์เลือกบอกว่าอีก2 ปีเราทำสัก3กฎหมายพอ
ครับ
เพราะว่าคนที่เกี่ยวข้องในกลุ่มกระบวนการยุติธรรมก็มีเรื่องเร่งด่วนเยอะกลุ่มนี้ก็มีเรื่องเร่งด่วนและท้าทายพวกเขาเยอะแต่ถ้าเราทำแบบประสานงานกันไปได้เรื่อยๆเนี่ยเราก็คิดนะคะว่ามันน่าจะประสบความสำเร็จเพราะคิดว่าถ้าสังคมตื่นตัวและตระหนักนะคะมันก็คือการสร้าง
ครับ
แผนงานระยะยาวค่ะเราต้องไม่หวังว่ากฎหมายนะมันจะหน้าตาออกมาเป็นร่างออกมาหนึ่งฉบับแบบนี้แค่นั้นหลายเรื่องของคปก.อาจจะเป็นเพียงแนวคิดอาจจะเป็นเชิง แนวคิดของการร่างกฎหมาย หรือแนวคิดของการบูรณาการกฎหมาย หรือแนวคิดของการที่จะต้องบอกว่าต้องไปยกเลิกกฎหมายหลายฉบับที่ล้าหลัง ไม่ทันสถานการณ์และไม่เป็นธรรม
ครับ
แล้วเราก็หวังว่ารัฐบาลจะหยิบเอาไปใส่แผนนิติบัญญัติ เราหวังว่ารัฐสภาจะเข้าใจแนวคิดเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ท่านผู้ชมเห็นนะคะว่าคปก.ไม่ได้คาดหวังตัวกฎหมายเป็นเรื่องๆแต่แน่นอนกฎหมายที่ท้าทายและเป็นแกนหลักเราจะต้องทำเป็นตุ๊กตาออกมา
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นคืออันนี้คือบทบาทที่คปก.กำลังจะก้าวเดินต่อไปในอีก2ปี
คาดหวังแล้วเราก็วางแผนไปจนถึงเราจบปี58แต่เราวางแผนต่อหน่อยนึงคือให้สำนักงานเนี่ย
ที่เหลือนะครับ ครับ
ที่เข้าร่วมกับกระบวนการของเราอย่างเต็มที่มาในรอบ 4 ปีเนี่ย
อืมอืม
จะเป็นตัว เดินต่อ
ครับ
รับกับที่คปก.ชุดใหม่จะเข้ามาค่ะ
ครับ คือสำนักงานก็ยังคงอยู่ต่อไปที่เปลี่ยนไปคือคณะกรรมการเท่านั้นหรืออาจจะเป็นคณะกรรมการท่านเดิมที่ยังได้ทำหน้าที่ต่อไปอย่างนั้น
ใช่ ใช่ ค่ะอันนั้นก็ว่ากันไปแต่ว่า
นะครับ
สำนักงานก็จะต้องเป็นตัวทำงานกับเครือข่ายเพราะเราก็มีสำนักเครือข่าย
ครับ
ก็คือเขาก็จะเก็บเกี่ยวผลพวงของเครือข่ายต่างๆที่ได้ทำงานกับเรามาทุกระดับเนี่ย
อืมอืม
ไปด้วย
ครับ
มันก็การทำงานมันก็จะเหมือนกับวางแผนทำงานกันไปพัฒนากันไปอย่างนี้ค่ะ
ครับ แล้วอาจารย์มอง ภาคประชาชนหรือว่าภาคส่วนอื่นที่คราวนี้จะมาช่วยสนับสนุนการทำงานของคปก.มาเติมเต็มมาร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ควรจะให้เขาเหล่านั้นได้เข้ามามีส่วนร่วมหรือมีบทบาทยังไงกับคปก.ครับอาจารย์
ค่ะ ตอนนี้เราก็ทำในหลายมิติใช่ไหมคะซึ่งอาจจะยังไม่สมบูรณ์หรอกค่ะแต่มิติของเราเนี่ยอย่างเช่นว่าเครือข่ายเนี่ย ทุกกฎหมายที่เรา ขยับตัวก่อนจะเสนอรัฐบาลหรือร่างกฎหมายของเรานะคะก็คือเป็นร่างที่เชิญพี่น้องเครือข่าย มาให้ความเห็น
ครับ
อันนี้บทบาทหลักเลยเพราะว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องผู้มีส่วนได้รับผลกระทบเราต้องสร้างบรรทัดฐานนี้ขึ้นมาว่าคุณไม่มีสิทธิ์ออกกฎหมายที่กระทบต่อผู้คนโดยไม่ฟังเขา
อืม
แล้วก็ไม่ฟังความเห็นที่ต่างอันนี้ก็คือทั้งบรรทัดฐานแล้วก็ทั้งการเคลื่อนต่อไป
ครับ ครับ
สองก็คือนี่เป็นบทบาทของเขานะคะสองก็คือว่าเขาเนี่ยอยากจะทำกฎหมายเข้าชื่อเขาเดินเข้ามาปรึกษาเราได้เลย อาจจะยังคิดไม่ออกรู้แต่ว่าปัญหากฎหมายตรงนี้มันมีนะ
อืมอืม
เราก็เปิดช่องอยู่แล้วว่าคุณมาปรึกษาก่อน
ครับ
แล้วเราอาจจะบอกว่า ไม่ต้องแก้ก็ได้บางกฎหมายมันมีอย่างนี้หรือถ้าต้องแก้เราก็อาจจะช่วยในแง่ทั้งดูระดับของเขาเช่นถ้าเขาพร้อม เราก็แนะนำร่วมมือถ้าบางระดับเขายังไม่พร้อมเราก็ช่วยพัฒนาองค์ความรู้ช่วยอันนี้ก็ทำงานร่วมกันกับเครือข่ายเพราะฉะนั้นเครือข่ายที่มีความประสงค์ว่ามีปัญหากฎหมายและอยากจะเปลี่ยนแปลงท่านก็เดินเข้ามาปรึกษากับเราได้เลยค่ะเพื่อว่าเราจะได้
ครับ
ช่วยกันคิดต่อแล้วก็นำไปสู่กระบวนการเข้าชื่อแล้วเราหวังว่าในอนาคตเนี่ยภาคประชาชนทุกภาคส่วนนะคะคือคำว่าภาคประชาชนบางทีครูก็ร่างกฎหมายเข้าชื่อนะ
อืมใช่ใช่ครับครับ
หมอก็ร่างกฎหมายเข้าชื่อนะ ก็คือบางอย่างคุณควรจะทำงานร่วมกันได้สรุปบทเรียนร่วมกันเนี่ยเราก็มีเวทีเป็นระยะระยะเขาเรียกว่าทั้งให้ความรู้ร่วมกันถ่ายทอดบทเรียนร่วมกัน
ครับ
รวมทั้ง จับมืองานในอนาคตเพราะอย่างที่เรียนนะคะกฎหมายไม่ได้โดดเดี่ยวจากกัน
อืม
คุณจะแก้กฎหมายตัวนี้หลายเรื่องเนี่ย มันพันไปที่กฎหมายอื่นๆหรือถ้าคุณแก้ตรงนี้เสร็จแล้วตรงอื่นยังไม่แก้เราก็จะพบว่าหลายกฎหมายเนี่ยจำเป็นจะต้องถูกมองให้รอบคอบ
ครับ
เพราะฉะนั้นเครือข่ายซึ่งกันและกันด้วยเนี่ยโดยมีคปก.ร่วมเนี่ยก็จะทำให้พลังของการเปลี่ยนแปลงกฎหมายเนี่ยมันอาจจะเติบโตขึ้นแล้วเครือข่ายเขาก็เรียนรู้ไปด้วยอย่างเงี้ย
ครับเหมือนกับคปกก็ยังเป็นหลักสำคัญยืนยันที่จะเป็นหลักสำคัญในการให้คำแนะนำคำปรึกษาสนับสนุนด้วยนะครับ
ค่ะ สนับสนุ น ตอนนี้กฎหมายเข้าชื่อรุ่นใหม่เนี่ยเขาแก้กฎหมายเป็นสองส่วน
ครับ
คือเดิมคปก.สนับสนุนในนามคปก.แต่กฎหมายใหม่เนี่ยเขาบอกว่ากองทุนพัฒนาการเมืองภาคพลเมือง กลุ่มประชาชนมีสิทธิ์ไปขอกองทุนนี้เข้ามาสนับสนุน อันนี้ก็ยกเป็นตัวอย่างนะคะว่าทิศทางมันก็อาจจะเติบโตขึ้นทำไมคปก.จึงให้ความสำคัญกับกฎหมายเข้าชื่อ
ครับ
เพราะว่า อย่างที่เรียนกฎหมายคือเครื่องมือทำให้เขาได้เติบโตและเข้มแข็ง
อืม
ถ้าเขามองทะลุเลยว่าโอ้กฎหมายนี้บวกกับกฎหมายนี้นะทำให้เกิดปัญหา
ครับ
ที่กระทบต่อเขาเช่นทรัพยากรทะเลชายฝั่งหรือ กระบวนการยุติธรรมมุมใดมุมหนึ่งหรือเกี่ยวข้องกับวิธีพิจารณาคดีของศาลแรงงานหรือศาลอื่นๆเนี่ยเขาก็เริ่มศึกษาเรียนรู้เห็นไหมคะมันทำให้คนเติบโตมากเลย รัฐไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่ากฎหมาย ออกมาแล้วทุกคนต้องปฏิบัติตาม
ครับ
อย่างง่ายๆไม่พอแล้ววันนี้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปมากมายค่ะ
อืมถ้าถามอาจารย์ครับว่าจากครั้งที่แล้วแล้วก็เมื่อตอนเริ่มต้นที่ได้พูดถึงปัญหาและอุปสรรคสำคัญ
ค่ะ
ก็คืออาจารย์ทำงานกันอย่างขมักเขม้นทั้งภาคประชาชนด้วยมาปรึกษาหารือมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพอเสนอเข้าสู่การพิจารณาของสภาตกไปอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์อย่างล่าสุดก็คือประกันสังคมที่เราได้ทราบกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราควรจะมีทิศทางหรือมีวิธีการที่จะปรับปรุงตัวเองหรือทำยังไงให้มันได้รับความสนใจมากกว่าเดิมไหมหรือว่าอาจารย์มองว่าคปก.ควรจะมีอำนาจตรงไหนเพิ่มเติมไหมครับอาจารย์ตรงนี้
ก็คือโดยหลักเนี่ยเราไม่มีอำนาจนะถูกต้องแล้วเพราะว่าวันนี้เนี่ย เราต้องยอมรับว่ารัฐบาลมาจากการเลือกตั้งในระบบประชาธิปไตย
ครับ
สส มาจากการเลือกตั้งสวนี่ก็กำลังพูดกันเรื่องร่างรัฐธรรมนูญว่าจะไปยังไงมายังไงแต่ว่าเราต้องยอมรับองค์อำนาจเหล่านี้เพียงแต่ว่าวันนี้รัฐธรรมนูญและแนวโน้มของสังคมไทยเนี่ย
ครับ
รัฐบาลทำอะไรตามใจชอบไม่ได้
ครับ
สภาทำอะไรตามใจชอบไม่ได้ก็จะมีอย่างคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายซึ่งไม่มีอำนาจแต่เสนอความเห็นและ คิดว่าทิศทางอย่างพยายามให้ชอบธรรมที่สุดจากการมีส่วนร่วมเนี่ยก็ถ้าฟังสองมีองค์กรอิสระอื่นๆเช่นกรรมการสิทธิศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองเพราะฉะนั้นถ้ามองรัฐธรรมนูญทั้งขบวนหรือมองสังคมทั้งขบวนเนี่ยก็คือทุกฝ่าย อยู่ในจุดถ่วงดุลและตรวจสอบซึ่งกันและกัน
อืมอืม
คือคปก.ไม่จำเป็นต้องมีอำนาจในแง่ของระบบอย่างนี้
ครับ
ก็สามารถที่จะเป็นหนึ่งของการถือว่าสร้างองค์ความรู้ให้ได้ที่มาจากความหลากหลายจุดเด่นของคุณอยู่ที่ไหน
ครับ
ภาระหน้าที่ของเราอยู่ตรงไหนก็คือ ยึดโยงภาคประชาชนบนฐานองค์ความรู้และเราไม่ใช่ฟังแต่นักวิชาการอย่างที่เรียนเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้ขบวนเหล่านี้มันขับเคลื่อนอันนั้นคืออำนาจที่เรา ควรจะมีและก็ภูมิใจมากกว่า
ครับ
เหมือนกับเป็นตัวถ่วงดุลและตรวจสอบเข้ากับกระบวนการอื่นๆ
คือณปัจจุบันนี้ถือว่าเหมาะสมแล้วอย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะมันขึ้นอยู่กับความตื่นตัวของทั้งเราและภาคประชาชน
ครับ
ส่วนภาครัฐเนี่ย คิดว่าสังคมตรวจสอบไปเรื่อยๆเขาเรียกว่าคนเรามันต้องพัฒนาบ้างเนาะ
อืม
<laughs> มันก็ควรจะตื่นตัวและก็ตระหนักว่าประชาชนวันนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว
ครับ
สองก็คือรัฐธรรมนูญไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อคุณทำอะไรตามใจชอบไม่ได้คุณก็กลับมาร่วมไม้ร่วมมือกับองค์กรต่างๆและสิ่งที่คปก.ทำเนี่ยถ้ารัฐบาลใจกว้างและดูดีๆ ช่วยรัฐบาลเยอะเลย
ครับ
คิดดูว่าโอ้โหนั่งศึกษาฟังความเห็นให้เยอะแยะเพื่อจะบอกว่ากฎหมายนี้ล้าหลังนะกรุณายกเลิก
อืม
ถ้าดูเนี่ยรัฐบาลก็ประหยัดเวลา
ครับ
สองสิ่งที่ท่านเสนอเราช่วยฟังความเห็นมาให้หลากหลายท่านก็ไปเติมเต็มแล้วก็เข้าสู่กระบวนการคือถ้ามองมาอย่างเงี้ยรัฐบาลอาจจะค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะ
ครับ
คิดว่า สิ่งที่เราได้รับมา พูดตามจริงก็ยังมีปัญหางบประมาณอยู่บ้าง ก็ที่อาจจะติดขัดอยู่บ้างเพราะเราอยากจะศึกษาบางอย่างให้มากขึ้นเร็วขึ้นสองก็อยากจะสนับสนุนภาคประชาชนมากกว่านี้
ครับ ครับ
ในการจัดเวทีในการจัด
ใช่ใช่
แค่จะไปออกรายการทีวีเราก็จะไม่มีงบแล้วยกตัวอย่างเนี้ยคือเรื่องงบประมาณก็เป็นตัวหนึ่ง
ครับ
สองก็คือเราหวังว่าเราจะพัฒนาบุคลากรให้ทั้งมากขึ้นแล้วก็มีคุณภาพดีขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็ยังเฉพาะหน้าก็ยัง
ครับ
มีจำกัดอยู่อย่างเงี้ย
ครับซึ่งอย่างที่ถ้าสมมุติจะยกเป็นตัวอย่างกรณี
ค่ะ
ร่างพรบประกันสังคมที่ตกไปนะครับอาจารย์ที่อยากจะถามอาจารย์ตรงนี้ก็เพราะว่าคือมันเท่ากับว่าเราจะทำงานแบบเสียเปล่าไป
ค่ะ ค่ะ
เรื่อยๆไหมครับอาจารย์เพราะว่าเนี่ยภาคประชาชนคปก.มาปรึกษากันโอ้เสนอนู่นเสนอนี่เข้าไปสุดท้ายก็ตกตกตกเพราะว่าอาจจะสวนทางกับรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นความเสียเปล่าที่เราจะพบเจอไปเรื่อยๆไหมครับอาจารย์
ก็คิดว่า เรื่องนี้นะคะ หนึ่งภาคประชาชนก็คงไม่ยอม
ครับ
แต่ว่าการไม่ยอมของประชาชนเนี่ยเขาก็จะแยกการเคลื่อนไหวออกจากคปก.อันนี้พูดโดยหลักของรัฐธรรมนูญก็คือว่าทุกภาคส่วนก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความไม่พอใจ
อืมอืม ครับ
ต่อการกระทำของรัฐบาลเป็นเรื่องๆส่วนคปก.ก็เชิญนักกฎหมายเชิญใครต่อใครมานั่งวิเคราะห์กันว่าในเชิงกฎหมายทำอะไรได้บ้างสมมุติอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
สามก็คือถ้าเราก็เสนอความเห็นไปด้วยแล้วถ้ามีกฎหมายแบบนี้มาโดนกระทำแบบนี้คปก.ก็จะไม่หยุดอีกเหมือนกันก็จะต้องเดินหน้าต่อการรณรงค์ต่อสาธารณะเพราะคิดว่านี่เป็นเรื่องท้าทายรัฐธรรมนูญไม่ใช่ท้าทายคปก.นะ
ครับ ครับ
ท้าทายรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ แล้วก็การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยก็อีกเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สังคมก็คงต้องจับตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรา 190 อันนี้ขออนุญาตพูดถึงนิดนึง
ครับ ครับ
เพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าจะแก้ทั้งฉบับเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ในอนาคตแล้วแต่นโยบายของรัฐบาลกับสังคม การแก้รายมาตราของปัจจุบันเนี่ยคปก.ให้ความสำคัญมากที่สุดคือมาตรา 190 เพราะว่ามันเป็นการที่บอกว่าคุณไปทำสนธิสัญญาเจรจาใดๆระหว่างประเทศเนี่ยคุณจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีกระบวนการมีส่วนร่วมก่อน
ครับเพราะว่า อืม
ไปกำหนดกรอบการเจรจา
ครับ
คุณต้องมาขออนุญาตรัฐสภาเพราะมาตรา 190 เนี่ยจะเป็นมาตราที่คปก.ให้ความสำคัญอย่างมาก เพราะว่าจะส่งผลต่อนโยบายของรัฐบาลที่มามีผลกระทบต่อประชาชน
ครับ
เช่น FTA
อืมอืม
ที่มีผลกระทบต่อราคายาหรือว่า FTA ที่ส่งผลกระทบต่อราคาข้าว
ครับ
หรือแม้แต่การเจรจาอื่นใดทั้งหมดเนี่ย เช่นการไปร่วมลงทุนกับ ระหว่างประเทศซึ่งอาจจะกระทบกลับมาที่ภาคประชาชนนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าเป็นกฎหมายที่ดูใหม่ๆแต่ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยคปก.ก็จับตาดูไปด้วยและคงมีความเห็นไปเป็นระยะระยะ
ครับ
ทำนองนี้ค่ะ
ครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอีก2 ปีนับจากนี้ไปนะครับแล้วก็สำคัญอย่างหนึ่งคืออีกไม่กี่วันครับอาจารย์จะต้องส่งท้ายกันก็คืองาน2
ค่ะ
ปีคปกนะครับอาจารย์เชิญชวนอีกสักครั้งได้ไหมครับเพราะว่าก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วก็จะมีงานครับอาจารย์
ค่ะ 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 ก็ อยากขอให้ ท่านผู้ชมนะคะถ้าคิดว่าเรื่องกฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องที่แท้จริงใกล้ตัวเรามากเพราะว่ามันส่งผลกระทบต่อเราเราย่อมไม่เป็นฝ่ายถูกกระทำ <laughs> ก็คือเราย่อมจะต้องเข้าไปหาความรู้ดูนะคะว่า
ครับ
อะไรที่เป็นองค์กรช่วยเราได้อย่างเช่นคปก.เนี่ยเป็นองค์กรที่ใช้งบประมาณจากภาษีของพี่น้องเราเพราะฉะนั้นเมื่อทำงานมาแล้วท่านก็ไปช่วยติดตามดูว่าตกลงว่าทำอะไรกันไปบ้างนะหรือว่าจะไปใช้ประโยชน์จากองค์กรนี้ให้สม เขาเรียกว่าสมส่วนที่
ครับ
ประชาชนได้จ่ายไปเป็นภาษีให้เรานะคะขณะเดียวกันก็ไปรับฟังความรู้ค่ะเพราะว่าเราเชิญประธานวุฒิสภาประธานสภาผู้แทนราษฎรขณะเดียวกันก็เชิญนายกรัฐมนตรี มาร่วมเพื่อหวังว่าจะได้ฟังความคิดเห็นว่าเราจะร่วมมือกันต่อการปฏิรูปกฎหมายทั้งระบบเนี่ยบนฐานที่เราพูดกันมาทั้งหมดเนี่ยอย่างไรสองก็คือเราได้เชิญนักวิชาการที่มีชื่อเสียงนะคะที่ถือว่าเป็นนักกฎหมายด้วยที่ถือว่าเป็นนักสิทธิมนุษยชนขณะเดียวกันก็มีภาคประชาชนที่เป็นนักต่อสู้เพื่อปฏิรูปกฎหมายและสิทธิมนุษยชนเพราะว่าฐานของเราคือองค์ความรู้ทุกภาคส่วนบนฐานสิทธิมนุษยชนและ
ครับ
การขจัดความเหลื่อมล้ำไม่เป็นธรรมนะคะก็อยากเรียนเชิญที่โรงแรมรามาการ์เด้นนะคะท่านติดต่อเข้าไปเปิดเข้าไปในเว็บไซต์ของคปก.แจ้งไปสักนิดหนึ่งก็จะดีนะคะว่าประสงค์จะเข้าร่วม
ครับ
หรือจะเข้าไปใน Facebook ของคปก.ก็ได้ค่ะ
ครับหรือว่า Facebook ของอาจารย์สุนีด้วย
Facebook ของสุนีชัยรสก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
ครับ ครับก็เชิญได้เลยนะครับงานสำคัญ2ปีคปก.ก้าวย่างที่สำคัญของหน่วยงาน
ค่ะ
ที่เป็นหน่วยงานที่เคียงข้างประชาชนโดยเฉพาะในเรื่องของกฎหมายนะครับและวันนี้ก็สำคัญ ยิ่งกว่าก็คือที่ได้รับเกียรติจากท่านรองประธานกรรมการปฏิรูปกฎหมายมาให้ความรู้นะครับกับ2ปีตั้งแต่เมื่อครั้งที่แล้วคือ2ปีในอดีตกับ2ปีที่เรากำลังจะก้าวเดินต่อจากนี้ไป
ค่ะ
นะครับของหน่วยงานแห่งนี้ก็คือคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายครับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์สุนีชัยรสท่านรองประธานกรรมการปฏิรูปกฎหมายที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเรานะครับขอบพระคุณอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังรายการปฏิรูปกฎหมายกับคปก.ในวันนี้ครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับได้รู้จักหน่วยงานนี้มากขึ้นแล้วก็การเข้ามามีส่วนร่วมอันนี้คือสำคัญคือการเข้ามามีส่วนร่วมของภาคประชาชนแล้วก็ทุกภาคส่วนนะครับนี่คือสิ่งที่คปก.นั้นต้องการ วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วครับผมยศพรพยุงสุวรรณท่านอาจารย์สุนีชัยรสพร้อมกับทีมงานในรายการทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
การพัฒนากฎหมายของประเทศไทยต้องสอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของสังคม เศรษฐกิจ การเมือง นำความเป็นธรรมและความเสมอภาคมาสู่สังคม คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายหรือคปก.จึงได้ก่อตั้งขึ้น ตามรัฐธรรมนูญ 2550 แนวนโยบายแห่งรัฐ ว่าด้วยกฎหมายและการยุติธรรม มาตรา 81 วงเล็บ 3 โดยจัดให้มีกฎหมายเพื่อจัดตั้งองค์กร เพื่อการปฏิรูปกฎหมาย ที่ดำเนินการเป็นอิสระ ทำหน้าที่ในการปรับปรุงและพัฒนากฎหมายของประเทศ